ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่53สงเคราะห์เพื่อนเก่า ครูชิ้นลากลับไปนานแล้วแต่พระบวชใหม่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม กายสงบนิ่งหากสมองว้าวุ่นเพราะใช้ความคิดอย่างหนัก ท่านเริ่มจะเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเชื่อว่ากรรมนั้นมีผลมีวิบากดังที่โยมยายพร่ำสอนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แล้วเลยอดมิได้ที่จะนึกไปถึงบาปกรรมที่ท่านทำไว้สมัยเมื่อเป็นเด็ก ภาพเหตุการณ์ในครั้งอดีตปรากฏชัดเจนในห้วงความคิด ตั้งแต่ภาพต้มเต่าตอนไก่ยิงนกตกปลาหักขานกหักคอนกขโมยเงินโยมยาย ซึ่งทุกเรื่องทุกตอนมีตัวท่านเป็นผู้ก่อกรรมทำเข็ญ โดยเฉพาะเรื่องตอนไก่ซึ่งท่านมิได้ตอนเฉพาะไอ้โต้งของตาชุบเท่านั้น ด้วยว่าในเวลาต่อมาได้ไปตอนไก่ที่บ้านแม่จวนซึ่งทั้งเล้ามีอยู่20ตัว ท่านจับมันตอนหมดทุกตัว ด้วยรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วมันก็พากันตายยกเล้า เป็นเหตุให้ท่านถูกโยมแม่อวยชัยให้พรไปหลายวัน บาปกรรมเหล่านี้ท่านคงจะต้องชดใช้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เหตุการณ์ที่พบเห็นในวันนี้ทำให้ท่านรู้สึกสลดใจ ภาพที่นางแป้งตีสุนัขจนตายและปัญหาที่ครูชิ้นต้องเผชิญในปัจจุบันอันเป็นผลพวงมาจากการกระทำของแกในครั้งอดีต เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ท่านต้องการติดตามผล อยากรู้ว่ากรรมจะมีผลมีวิบากจริงดังที่โยมยายสอนหรือไม่คิดได้ดังนี้ท่านจึงลุกขึ้นไปหยิบสมุดมาจดบันทึกไว้เพื่อเป็นหลักฐาน บันทึกทั้งเรื่องของนางแป้งครูชิ้นและของตัวท่านเองซึ่งมีเรื่องราวมากมายที่ต้องจดบันทึก มากกว่าเรื่องของคนสองคนแรกมารวมกันเสียอีก ภิกษุหนุ่มตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านจะไม่สร้างกรรมทำเวรกับผู้ใดอีกไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ สงน้ำเสร็จพระเจริญกำลังจะทำวัดสวดมนต์ก็พอดีกับนายจำรัดขึ้นมาหาบนกุฏิ หน้าตาท่าทางบอกว่าเขามีธุระร้อน เขากราบประลกประลก3 ครั้งละล่ำละลักว่า หลวงพี่ช่วยผมด้วยนางมะลิแย่แล้ว โยมมะลิเป็นอะไรไปล่ะท่านถามอาคันตุกะ นางมะลิคือภรรยานายจำรัดซึ่งคนทั้งสองเคยเป็นเพื่อนกับท่านสมัยเป็นเด็กท่านยังเคยแกล้งเด็กหญิงมะลิจนถูกนางเมาตามมาด่าถึงบ้านโยมยาย แถมยายยังเฆี่ยนซ้ำอีกด้วย มันคลอดลูกหมอตำแยเขาทำคลอดให้มันแต่ลูกออกมาแล้วท้องมันก็ยังไม่ยุบเสียงดังคลืดคลืดคลาดคลาดสงสัยจะมีเด็กอยู่ในนั้นอีกคนกระมัง สามีนางมะลิเล่าสีหน้าบอกความกังวล แล้วหมอตำแยเขาว่ายังไงล่ะ เขาบอกไม่มีเด็กอยู่ในนั้นหรอกที่ดังคลืดคลืดคลาดคลาดน่ะแสดงว่ามีลมอยู่ในท้องผมก็เลยนึกถึงหลวงพี่ อาตมาไม่ใช่หมอนะโยมจุกทำไมไม่ไปหาหมอให้ช่วยล่ะ ท่านปฏิเสธอย่างนิ่มนวล ใช่สิครับเขาลือกันว่าท่านเป็นหมอตำแยมือหนึ่งของตำบลบางม่วงหมู่ เคยทำคลอดให้ลูกสาวป้าจิตเมื่อ5 ปีก่อน เป็นความจริงใช่ไหมครับช่วยผมหน่อยเถอะนึกว่าสงสารนางมะลิมัน ยังไงก็นึกถึงความหลังสมัยที่เราเป็นเพื่อนกัน นายจำรัดอ้อนวอนพร้อมเอ่ยถึงความหลัง ถ้าเช่นนั้นก็ต้องลองทำดูนะคงไม่มีอันตราย ที่บ้านโยมมีเกลือกับมะขามเปียกไหม ท่านถามเพื่อนเก่า มีครับ บ้านผมหรือบ้านใครๆก็มีทั้งนั้น นายจำรัดตอบเกินคำถาม งั้นก็ฟังนะ ให้เอามะขามเปียกปั้นโตๆมา2 ปั้นเกลือเม็ด2 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำฝนลงไป1 ขันขยำมะขามเปียกกับเกลือและน้ำให้โยมมะลิดื่ม2 ชามเดี๋ยวก็หายจำได้หรือเปล่าล่ะ จำได้ครับ มะขามเปียก2 ก้อนเกลือ2 ช้อนน้ำฝน1 ขัน นายจำรัดทบทวน นั่นแหละขยำให้เข้ากันแล้วให้โยมมะลิดื่ม2 ชามประเดี๋ยวก็รู้ผล รีบกลับไปทำตามที่อาตมาบอกได้แล้ว ขอบคุณหลวงพี่มากครับ เขากราบท่าน3 ครั้งแล้วจึงรีบกลับมายังเรือนตน หลวงพี่ท่านว่ายังไงบ้าง หมอตำแยตะโกนถามมาจากในเรือนเมื่อเห็นเจ้าของบ้านเดินตรงเข้ามา ท่านบอกให้เอามะขามเปียกขยำกับเกลือให้กิน2 ชามใส่น้ำฝนด้วยเขาบอก เออจริงข้าลืมสนิทเลยงั้นแกไปจัดการหามาเดี๋ยวข้าจะทำให้มันเอง เขาจัดการทำตามที่หมอตำแยสั่ง ครั้นได้ดื่มน้ำมะขามกับเกลือเข้าไป2 ชาม นางมะลิก็รู้สึกปั่นป่วนในท้อง สักครู่ก็เกิดปวดอุจจาระอย่างแรง จึงบอกสามีว่าที่จูกช่วยพาข้าไปส้วมหน่อยฉันปวดหนัก นายจำรัดจึงต้องอุ้มเมียสาวลงเรือนไปเพราะห้องสุขาอยู่ไกลจากตัวบ้านประมาณ8 วา นางมะลิถ่ายของเสียออกมาจนหมดไส้หมดพุง รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวขึ้น ท้องที่โตกลับยุบลง ออกจากส้วมแล้วนางบอกสามีว่าท้องยุบแล้วละที่จุกหลวงพี่ท่านเก่งจังเลยนะ นี่ถ้าไม่ได้ท่านช่วยฉันคงแย่ นายจำรัดอุ้มเมียสาวกลับเข้ามาในเรือนตามเดิมหมอตำแยกำลังสาละวนกับการจัดเรือนไฟเพื่อที่แม่ลูกอ่อนจะได้อยู่ไฟให้มดลูกเข้าอู่โดยเร็ว คนเป็นพ่อครั้งแรกในชีวิตเปิดกระโจมดูทารกเพศชายที่นอนหลับสนิทอยู่บนเบาะในกระด้ง มีผ้าห่มปิดร่างกายมิดชิดเหลือแต่ดวงหน้าน้อยๆโผล่ออกมา ลูกพ่อช่างหล่อเหลาเหมือนพ่อไม่มีผิด ไว้เจ้าโตอีกหน่อยพ่อจะอุ้มไปหาหลวงลุงเจริญให้ท่านช่วยตั้งชื่อให้นะลูกนะ เย็นวันหนึ่งที่สอนขับเกวียนมารับพระเจริญที่กุฏิเพื่อไปเยี่ยมโยมมารดาซึ่งกำลังป่วย แม่ให้ผมนิมนต์ท่านไปเทศโปรดแกหน่อยแล้วผมจะมาส่งก่อนค่ำ ทิดสอนบอกพระหนุ่มผู้ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องภรรยาตน ถ้าเช่นนั้นขากลับอาตมาขอแวะบ้านโยมยายด้วยนะโยมพี่ ท่านบอกพี่เขยได้ครับหลวงพี่ เขาบอก ครู่ใหญ่ๆทิดสอนก็พาพระหนุ่มมาถึงบ้านแม่ยายซึ่งตัวเขาและครอบครัวได้อาศัยอยู่ด้วย นางจรวยหาน้ำมาประเคนแล้วสอนลูกชายวัย2 ขวบเศษให้กราบหลวงน้า พี่จำเรียงกับทิดพุทธเพิ่งกลับไปเมื่อครู่นี้เอง ประทุมกับประเทืองก็มาเยี่ยมยายด้วย หล่อนบอกพระน้องชาย แม่จวนเห็นพระลูกชายมาก็ดีใจ รีบเปลี่ยนจากท่านอนเป็นลุกนั่งแล้วกราบพระหนุ่ม3 ครั้ง โยมแม่ป่วยเป็นอะไรไปหรือจ๊ะ ท่านถามแม่จวน ก็ปวดเศียรเวียนเกล้าเหมือนเคยนั่นแหละสงสัยจะกลับบ้านเก่าตามพี่เหรียญไปอีกคนละมั้ง แม่จวนพูดปรงๆแม่อย่าพูดอย่างนั้นสิเกิดเป็นจริงๆข้าสงสารยายแก ลูกสาวคนโตตายแกก็เสียใจพอแล้ว ถ้าลูกสาวคนเล็กมาตายอีกข้าว่ายายคงทรมานแย่ นางจรวยบอกมารดา แม่จวนจึงพูดกับพระเจริญว่า โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะท่าน แม่ทำศพให้ลูกก็มีใช่ว่าเกิดก่อนจะต้องตายก่อนเสมอไป คนเกิดทีหลังตายก่อนก็มีถมเถ อย่างพี่เหรียญนี่ไง โยมเองจะดำเนินรอยตามแกเสียก็ไม่รู้ พูดเป็นเชิงปรับทุกข์ อย่าคิดอะไรมากเลยโยมแม่ทำใจให้สบายดีกว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อาตมาอยากให้โยมแม่ทำตัวสบายๆเหมือนโยมยาย จะได้อายุยืน ในความรู้สึกของพระใหม่ ท่านรู้ว่าโยมยายปรงอะไรๆได้มากกว่าโยมมารดา อาจเป็นเพราะโยมยายเข้าถึงธรรมนั่นเอง ทิดพองกลับจากซื้อยาที่ตลาด ครั้นขึ้นเรือนมาพบพระลูกชายก็ตรงเข้ามากราบ ท่านมาถึงตั้งแต่เมื่อไรครับ เขาถาม สักครู่เห็นจะได้โยมพ่อไปไหนมาหรือ ไปซื้อยาให้โยมแม่เขา ท่านช่วยเทศโปรดหน่อยเถอะ โยมน่ะจนปัญญาแล้ว ทิดพองฟ้องไกลๆอาตมาว่าส่งโยมแม่ไปอยู่กับโยมยายน่าจะดีให้โยมยายช่วยเทศแทนเพื่อโยมแม่จะได้หายคิดมาก พระลูกชายแนะนำนี่แน่แม่จวนพูดถึงเรื่องนี้ฉันมีเรื่องจะปรึกษากับแม่จวนสักหน่อย เมื่อกี้ฉันฟังเขาพูดกันที่ตลาดเขาว่าหมู่นี้เสือชุมเหลือเกินปล้นกันไม่เว้นแต่ละวัน ตอนนี้แพร่กระจายเข้ามาถึงตำบลบางม่วงหมู่แล้ว เราหาทางย้ายไปอยู่ตลาดปากบางกันดีไหม ไปหาซื้อห้องแถวอยู่สักพักโจรผู้ร้ายสงบเมื่อไรก็ย้ายกลับมาอยู่ที่เดิม ตามใจคุณก็แล้วกัน แล้วแม่ล่ะจะทิ้งแกไว้ที่บางม่วงหมู่นี่หรือ แม่จวนห่วงมารดา เมื่อพูดกับสามีแม่จวนจะเรียกเขาว่าคุณด้วยรู้ว่าเขามีเชื้อสายเป็นถึงลูกขุนน้ำขุนนาง จึงไม่ใช้แกฆ่าเหมือนที่ชาวบ้านเขาพูดกัน ก็ต้องพาไปด้วยสิจะทิ้งไว้ได้ยังไงฉันคิดว่าให้อยู่ด้วยกับเรานั่นแหละ ฉันตั้งใจจะซื้อห้องแถวสัก2 ห้อง ห้องหนึ่งให้จรวยกับทิศสอนอยู่แล้วก็สำหรับไว้เครื่องดนตรีด้วย ส่วนอีกห้องก็มีแม่นางจำแรงฉันแม่จวนและเมื่อท่านสึกก็จะได้มาอยู่ด้วยกัน เขาพูดกับพระลูกชายด้วย แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะคุณ ภรรยาถาม ก็เพราะอย่างนี้นะสิฉันถึงต้องปรึกษากับแม่จวนถ้าเราขายบ้านเก่าไปซื้อใหม่ก็คงไม่สู้กระไรนักแต่นี่บ้านเก่าจะเก็บไว้บ้านใหม่ก็จะซื้อเลยต้องมาคิดกันว่าจะทำอย่างไร เห็นจะต้องเอาสมบัติเก่าออกขายกระมัง เอาอย่างนี้สิโยมแม่ ทองที่อาตมาฝากไว้อาตมายกให้ โยมแม่นำไปขายเอาเงินมาซื้อห้องแถวน่าจะพอ พระเจริญบอกมารดา จะดีหรือมันเป็นสมบัติของท่านนะ โยมอยากให้ท่านเก็บไว้เผื่อวันข้างหน้าไปมีครอบครัวจะได้เก็บไว้ให้ลูกหลาน แม่จวนออกความเห็น ไม่เป็นไรหรอกโยมแม่ถึงเวลานั้นอาตมาค่อยหาเอาใหม่ ท่านไม่บอกหรอกว่ายังมีทองที่ยักยอกมาจากป้าเหรียญอีก32 บาท ถ้าเช่นนั้นเราซื้อในชื่อของท่านก็แล้วกัน แม่จวนว่าดีไหม ดียุติธรรมดีเงินของท่านก็ควรจะเป็นชื่อท่านเราจะได้ไม่กระดากใจว่ามาเบียดเบียนลูก แม่จวนเห็นด้วยกับสามี ถ้าเช่นนั้นโยมพ่อก็ไปจัดการเลยอาตมามอบอำนาจให้ทุกอย่าง ประเดี๋ยวขากลับอาตมาจะแวะเยี่ยมโยมยายจะได้บอกเรื่องนี้ให้ทราบ ถ้าโยมแม่ไม่ได้เป็นอะไรมากอาตมาก็เห็นจะต้องกลับเสียที นิมนต์เถิดครับท่านโยมแม่ไม่ได้เป็นอะไรมากเขาก็3 วันดี4 วันไข้ทั้งปีนั่นแหละทิดพองบอกพระลูกชาย อาตมาว่าเป็นที่จิตใจต่างหาก โยมแม่ชอบคิดมากก็เลยวิตกกังวล เมื่อใจไม่สบายก็มีผลต่อร่างกายทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย แต่ไม่เป็นไรหรอกอีกหน่อยพออยู่กับโยมยายก็คงจะดีขึ้น ท่านคาดหวัง โยมเองก็หวังอย่างนั้นแต่ก็ยังไม่แน่ใจนักว่าจะพลอยอายุยืนตามโยมยายหรือว่าจะไปทำให้โยมยายอายุสั้นตามโยมกันแน่ แม่จวนยังไม่คลายกังวล ทิดพองจึงพูดตัดบทว่า เอาไว้ถึงเวลานั้นค่อยว่ากันอีกทีฉันว่าแม่จวนอย่าปริวิตกไปก่อนเลยนะทำใจให้สบายอย่างที่พระท่านบอกดีกว่า นางจรวยกำลังอาบน้ำให้ลูกชายครั้นเห็นพระเจริญเตรียมตัวกลับจึงตะโกนลงไปบอกสามีซึ่งกำลังนั่งจักตอกอยู่ใต้ถุนเรือน ทิดสอนหลวงพี่ท่านจะกลับแล้ว ได้ยินภรรยาบอกเช่นนั้นทิดสอนจึงละมือจากการจักตอกเดินไปจูงวัวสองตัวมาเทียมเกวียน เห็นพระหลานชายเดินขึ้นบันไดมา ยายดีใจจนแทบจะวิ่งออกมาต้อนรับ แต่วัยและสังขารไม่อำนวยจึงต้องส่งเสียงมาแทน นิมนต์ข้างในเลยท่านโถอุตส่าห์มาเยี่ยมคนแก่คนเฒ่า เมื่อท่านนั่งลงเรียบร้อยยายก็ก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง เสร็จแล้วจึงร้องเรียกหลานสาว จำแรงเอ้ยทำอะไรอยู่หาน้ำหาท่ามาถวายหลวงพี่หน่อยเอามาให้ทิดสอนด้วย ยายเรียกหลานเขยว่าทิดสอนตามลูกหลาน ท่านไปยังไงมายังไงถึงได้มาเยี่ยมโยมละเนี่ย ยายถาม โยมพี่เข้ามารับอาตมาไปเยี่ยมไข้โยมแม่อาตมาก็เลยแวะมาเยี่ยมโยมยายด้วย พระหลานชายบอกแล้วแม่จวนเป็นยังไงบ้าง ยายถามถึงลูกสาวคนเล็ก ก็ไม่มีอะไรมากหรอกโยมยายโรคคิดมากนั่นแหละอีกหน่อยได้มาอยู่กับโยมยายก็คงหายโยมพ่อจะย้ายบ้านไปอยู่ตลาดปากบางเพื่อหนีโจรผู้ร้าย เห็นว่าปล้นกันแทบทุกวันจะพาโยมยายไปอยู่ด้วย ท่านบอกกล่าว ดีเหมือนกันยิ่งท่านไม่อยู่โยมก็ใจคอไม่ค่อยดีอยู่กันแต่ผู้หญิงไม่น่าวางใจนะ ไปอยู่ตลาดปากบางจะได้ไม่ต้องห่วง ยายพลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วย ใครจะไปอยู่ตลาดปากบางหรือยายนางสาวจำแรงยกน้ำมาประเคนพระน้องชายและได้ยินที่ยายพูดข้านี่แหละ ยายตอบ อ้าวแล้วจำแรงจะอยู่กับใครล่ะจ้ายายจ๋า หลานสาวทำเสียงหวานอยู่กับนางดางกับนางดำน่ะสิ ยายแกล้งประชด แล้วใครจะหุงข้าวให้ยายกินล่ะจ๊ะ เดี๋ยวหลานข้าสึกออกมาเขาก็หุงให้ข้ากินได้เอ็งอย่าห่วงเลยข้าจะย้ายก็ต่อเมื่อหลานข้าสึกแล้ว โยมพี่ยังดื่มเหล้าอยู่หรือเปล่าพระใหม่ถามพี่สาว ยายเป็นคนตอบแทนว่า ทำไมจะไม่ดื่มล่ะท่าน มันบอกยอมตายซะยังดีกว่าให้อดเหล้า ยายว่าจนไม่รู้จะว่ายังไงแล้วกรรมใครก็กรรมมันนะท่านนะมันอยากจะตายอย่างอีหมาป้าของมันก็ช่างปะไร ยายหมายถึงนางเหรียญลูกสาวคนโตที่ยายสงสารแกมสังเวช จะกินเหล้าหรือไม่กินมันก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้นแหละยาย นางจำแรงพูดตัดบท